สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ เด็กๆเรียนในหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เราจะเรียนกันในหน่วยรู้จักผัก ผักของเรา สนทนาจากภาพ พร้อมบอกชื่อผักแล้วระบายสี อ่า เด็กๆลองดูสิคะ ผักมีหลากหลายชนิดนะคะ เด็กๆรู้จักผักชนิดไหนบ้าง แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสีต่างกัน ผักมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราควรล้างผักให้สะอาดก่อนนำไปทำอาหารนะคะ อ่า ในรูปภาพก็จะมีอะไรคะ แครอท อ่า อันนี้เขาเรียกว่า ผักคะน้า หัวไชเท้า อันนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะลูก ส่วนต้นข้างล่าง ต้นมะเขือนั่นเอง เด็กๆเคยทานมะเขือไหมคะ เด็กๆบอกชื่อผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะต้องระบายสี มะเขือเด็กๆก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมคะ ผลก็จะเป็นสีเขียว เด็กๆก็ระบายสีมะเขือลงไปนะคะ อ่า ระบายสีให้เป็นรูปภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนฝึกลีลามือขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะลูก เขาบอกให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแล้วระบายสีภาพ ในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพรอยปะนะคะต่างๆ ซึ่งจะมีเส้นโค้ง เส้นงอต่างๆนะคะ ในรูปภาพแรกเด็กๆก็ระบายเขียนลงไปเลยค่ะ รูปปู อ่า ปู ปู แม่ปูก็จะเดินทางไปหาลูกปูตัวนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปปลาหมึก ปลาหมึกก็จะเดินทางไปหาลูกปลาหมึก และก็เต่า แม่เต่าก็จะเดินทางไปหาลูกเต่านะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นโค้งแบบนี้ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ อ่า ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะสำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆโยงนะคะจับคู่ภาพกับคำให้ถูกต้องนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ดินแล้วก็ น้ำแล้วก็หินใช่ไหมคะ ในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพหิน มี แล้วก็อะไรคะลูกมีหินมีดินแล้วก็มีทรายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะดิน soil ทรายก็คือ sand หินก็คือ rock ให้เด็กๆจับคู่ ภาพแรกเป็นก้อนหิน จับคู่ไปตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะ หิน rock ลงมาข้างล่าง ต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ อ่าดินนั่นเองก็จับคู่ไปหาคำว่าดินข้างบนนี่เลยนะคะ soil แล้วก็ ทรายกองทราย นี่ค่ะคำสุดท้าย อ่าเด็กๆลองไปจับคู่ดูเลยนะคะไม่ยากเลยวันนี้นะคะลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ